ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเลย
ก็ก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะคะ จริงๆคุณหมอบอกว่ามิวอ่ะจะต้องน้ำหนักขึ้นได้แล้ว ตอนเนี้ยตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ แต่เขาบอกว่าต้องขึ้นแล้ว หลังจากนี้ต้องขึ้นแบบเดือนละแบบโลครึ่งสองโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือควรต้องขึ้นแล้ว
ทานได้ปกติ
ทานได้ปกติเลยค่ะ
สามปีอยากได้เพศไหนไหมคะน้องแบบผู้ชายผู้หญิงเออในใจ
จริง
ทราบทราบหรือยังคะ
ได้หมดเลยค่ะ หญิงและชายได้หมดเลย ปล่อยไปตามแบบธรรมชาติเลย คนนี้คือธรรมชาติให้มาเลยจริงๆ
มีไม่แฝดเหรอมีแฝดไหม
<laughs> ไม่แปลก
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทราบยังไม่ทราบ
โอ้ยแฝด
จริงๆ ตอนนี้แอบทราบเพศ
ทราบเลย
แล้วด้วย แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะอันนี้ทราบจากการตรวจ
โครโมโซม
เลือดตรวจจากโครโมโซมค่ะ ก็พอทราบแล้วอุ้ยพี่แปรรู้นะเนี่ย
ยังแต่ยัง
เอาพี่
ยังไม่บอกเนาะ
ยังไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวรอชัวร์ๆก่อน
แต่ว่าได้
ต้องมีเลิกไหมครับต้องมีเลิกไหม
อะไรนะคะ
เลิกก็จะบอกเพศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลิกบอกเพศเหรอคะคงไม่มีเลิกหรอก <laughs> เอาแค่ว่าไหนที่แบบอ่ะเรารู้ชัวร์ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะชัวร์ชัวร์
แต่ว่าได้เพศที่ตกใจไหมคะตกใจตัวเองไหมรู้
ค่ะ อย่างที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบคาดหวังว่าคนแรกจะเพศอะไรอะค่ะ อืม
อันนี้ต้องทำงานไปถึงเดือน
คนแรกคือแบบเพศอะไรก็ได้เลยอะค่ะ
ทำงานไปถึงเดือนไหนคะ
แล้วถึงจะหยุดแบบ
นี่แหละ เดี๋ยวก็จะอยู่ละ นี่จริงๆหลังจากนี้ก็จะเหลือแค่ถ่ายละครอีกประมาณสามคิว แล้วก็แล้วก็ปิดจ็อบแล้วค่ะ
เอาอย่างนั้นก็หยุดเลย
<laughs> แล้วก็หยุดแล้วค่ะ
อย่างตอนรู้ว่าท้องร้องไห้เลยไหมตอนนั้น
ไม่ร้องอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มันงงมากกว่า เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือคือที่บ้านก็จะมีเครื่องตรวจเอที่ตรวจปัสสาวะใช่ไหมคะ ใช่ คุณเซนก็ซื้อมาเป็นสต็อกไว้เต็มเลย <laughs> แล้ววันนั้นก็กลับมาก่อนจะนอน จะนอนอยู่แล้ว คุณเซนก็บอกว่ามิวมิวตรวจหน่อยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าตรวจหน่อยดีกว่า มันก็อ่ะอ่ะตรวจก็ได้ แล้วก็ใจก็คือไม่ได้คิดเลย ก็คือตรวจไปอย่างนั้นนะคะ คือเขาบอกให้ตรวจอ่ะก็ตรวจก็ได้ แล้วก็เอ้า
ปรากฏว่าเอา
<laughs> ยังไงเนี่ย คือตอนแรกขึ้นมาขีดหนึ่งก่อน ชัดๆเลยขีดหนึ่งแล้วก็โอเค ก็ ก็ ก็คิดว่าน่าจะขีดหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วปรากฏพอแบบทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง มันเริ่มขึ้นอีกอันหนึ่งจางๆ แล้วแบบพี่นี่มันอีกขีดหนึ่งปะเนี่ย
เออ
หรือมันไม่ใช่เพราะมันจางมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ย search Google แล้วก็ลองเอาอีกอันนึงมาตรวจก็ขึ้นอีกอันนึงจางๆเหมือนกัน เพราะมันจำได้ว่าก่อนหน้านี้เคย เมื่อประมาณแบบไม่กี่วันที่แล้วอะค่ะ เคยตรวจแบบ ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นไม่เห็นขีดอีกขีดหนึ่งเลย เห็นแบบแค่ขีดเดียวแบบชัด
แต่ก็คือไม่ได้มีสัญญาณแบบไม่ประจำเดือนไม่มามีอาการนู่นนี่นั่นไม่มีก่อนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ๆยังเลยอ่ะ ยังเลยคือ
ก็คือแค่สุ่มลองตรวจแค่นั้นเลย
ยังไม่ทันได้ตั้งตัว
<laughs> คือด้วยความที่เป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้วค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะตอนนั้นก็เป็นควรเป็นช่วงที่ประจำเดือนควรจะมาแล้ว แต่ว่าเราอ่ะมาไม่ปกติอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรเลยแบบไม่ได้เอะใจเลย ก็แค่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมาแหละอะไรอย่างเงี้ย
โอเคมีอีกนิดนึงเรื่องแบบอ่าคราวก่อนที่เรื่องผลิตภัณฑ์กับแต้วอะค่ะมันก็มีเหมือนมีดราม่าว่าแบบ
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างอ่ะอย่างแต้วก็ออกกำลังกายแต่ก็มามา present ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราพอเห็น
เห็นข่าว
ก็เห็นบ้างค่ะเห็นบ้างค่ะแต่จริงๆอันเนี้ยเป็นเป็นเหมือน concept แรกที่เราคิดไว้อยู่แล้วว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันคือพี่แต้มเป็นคนออกกำลังกายหนักๆอยู่แล้วคือทุกคนก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาออกกำลังกายก็จริงแต่เขาก็เขาก็จะมีเรื่องที่เขาแบบ concern คือการออกกำลังกายบางทีมันเหมือนมันจะมีบางส่วนที่มันไม่ลดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบอยากจะได้อะไรบางอย่างที่มาช่วยตรงเนี้ยให้มันให้มัน burn ออกไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างเรื่องการโฆษณาที่คนบอกว่าแบบมันเป็นค่าอาจจะเป็นการตั้งค่านิยมที่ผิดในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงต้องเอวบางนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นมีดราม่าขึ้นมา
อ๋อ จริงไหมว่ามันเหมือนกับเราอาจจะสื่อสารสื่อสารผิดไปนิดนึงจริงๆเราอะอยากตั้งใจให้มันเหมือนเป็นแบบคือเราก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละแต่เป็นเราในเวอร์ชั่นที่แบบที่มันที่มันเข้ารูปที่มันแบบเออที่มันไม่ได้มีส่วนเกินอะไรมาให้แบบขวางหูขวางตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พอเป็นมีคนมองด้านลบมาอย่างนี้มันมีผลกระทบกับเราทั้งคู่ยังไงไหมคะ
ก็เราก็พยายามจะสื่อสารออกมาให้มันให้มันไปใน way ที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วตัวพี่แต้วเขาซีเรียสไหมหรือเขาเครียดกับเรื่องนี้ไหม
ก็เราก็คุยกันนะคะก็อยากจะให้มันให้มันสื่อสารให้มันชัดเจนมากกว่านี้อะไรเงี้ยอันนั้นมันอาจจะแบบผิดพลาดเรื่องแบบการการสื่อสารออกมาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะสื่อสารหาวิธีสื่อสารใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆมิวกลัวกับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์ไหม
<laughs> ก็จริงๆเราก็เราก็พร้อมที่จะแบบ